สวัสดีสวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิรุณรัตนดีตัวแทนของชุมชนหมู่บ้านเทนมีตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับการนำเสนอ การทำขนมปการันเจนะคะ ซึ่งขนมปการันเจนี่ก็จะใช้ส่วน
ภาษาไทยเรียกอะไรคะ
ภาษาไทยเรียกว่าขนมดอกลำเจียกค่ะ ถ้าภาษาเขมรก็เรียกว่าขนมปการันเจค่ะ ซึ่งส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวนวดกับ หัวกะทิค่ะ ซึ่ง ซึ่งสี สีม่วงมาจากดอกอัญชัน สีเขียวมาจากดอกสีสีเขียวมาจากใบเตยค่ะ ไส้มะ ไส้มะพร้าวอ่อนก็มาจาก
ไส้ มะพร้าวเนาะ
จ้ะไส้ก็ทำมาจากมะพร้าวอ่อนค่ะคั่วกับน้ำตาล แล้วก็ ทำขายทุกวันค่ะ
ขายยังไงคะ
ขายสามชิ้นยี่สิบค่ะ ซึ่งส่วนมากถ้าไปบ้านเทมีก็ต้องได้รับประทานขนมปการันเจนี่ค่ะ
อันนี้เป็นขนมประจำถิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ขนมประจำถิ่นของบ้านเทนมีค่ะ
เดี๋ยวหยิบให้ดูหน่อยสิ
อันนี้นะคะ
เอาเอาที่ที่ยังไม่ได้ห่อ
ค่ะ
ขายสามอันยี่สิบเหรอ
ค่ะสามอันยี่สิบค่ะ สนใจทักติดตามได้นะคะ ทางเพจแปรรูปตำบลเทนมี หรือก็อยากรับทานสดๆก็ที่หมู่บ้านเรานะคะ ยังเป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ ในการ เชิงท่องเที่ยว
ติดต่อได้ที่เบอร์อะไร
ติดต่อได้ที่อาจารย์ศิวธิดากับแม่ผู้ใหญ่ภาพค่ะ เบอร์ละเบอร์ เบอร์ผู้ใหญ่ประจำที่ค่ะ ซึ่งหมู่บ้านเรานะคะ เป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ด้วยแล้วก็เป็นนวัตวิถีการชุมชนด้วยค่ะ